สรุปหนังสือ Thiaoouba Prophecy คำพยากรณ์จากเพื่อนต่างดาวเตียโอบา ตอนที่ 3
ในร่างทิพย์ของผม สิ่งที่สะท้อนจากจอบนผนังยานอวกาศ มีเพียงคำเดียวที่อธิบายได้ นั่นคือความอ้างว้าง บนถนนของดาวเคราะห์ AsimoX3 เรียงรายไปด้วยสิ่งที่ดูเหมือนกองดิน แต่เมื่อกล้องซูมเข้าไปใกล้ ผมก็ตระหนักว่ามันคือยานพาหนะ ยานพาหนะที่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม รอบตัวผม นักบินอวกาศชาวเตียโอบากำลังทำงานอย่างเงียบเชียบ วัตถุทรงกลมสำรวจทั้งสามลำที่เราปล่อยออกไปกำลังปฏิบัติภารกิจของมัน ท่อยาวถูกหย่อนลงสู่พื้นดินแห้งแล้ง ปลายท่อสัมผัสพื้น ฝุ่นสีเทาก็ลอยฟุ้งขึ้นมา ส่วนอีกลำก็กำลังจุ่มท่อลงไปในแม่น้ำสายหนึ่ง เพื่อเก็บตัวอย่าง แต่แล้วความสนใจของผมก็ถูกดึงไปยังทางเข้าอาคารที่มืดมิดแห่งหนึ่ง ผมสาบานได้ว่าเห็นบางอย่างเคลื่อนไหว เสียงอื้ออึงเริ่มดังขึ้นในหมู่นักบินอวกาศ และทันใดนั้น สิ่งนั้นก็โผล่ออกมาสู่แสงสว่าง สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตกใจ แต่เพื่อนชาวเตียโอบาของผมกลับดูไม่แปลกใจนัก บนจอคือแมลงสาบ แมลงสาบที่น่าสยดสยอง มันยาวประมาณ 2 เมตร และสูงเกือบ 1 เมตร ลองนึกภาพสัตว์น่ารังเกียจบนโลกของเรา แต่ขยายขนาดให้ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ดูสิครับ ทันทีที่มันเห็นท่อของยานสำรวจเคลื่อนไหว มันพุ่งเข้าโจมตีทันที ก่อนจะหยุดชะงักอย่างไม่ไว้ใจ และจากความมืดใต้อาคาร ฝูงของมันก็ทะลักออกมาจนเต็มพื้นที่ วินาทีนั้นเอง ลำแสงสีฟ้าเข้มก็ถูกยิงออกมาจากวัตถุทรงกลม มันกวาดไปทั่วทั้งฝูง ทำให้พวกมันกลายเป็นฝุ่นผงในพริบตา เหลือเพียงควันสีดำที่บดบังทางเข้าอาคารจนมิด ผมมองไปที่หน้าจออื่นๆ ยานสำรวจที่แม่น้ำและบนเนินเขาไม่ได้เจอกับปัญหาใดๆ พวกมันกำลังเก็บตัวอย่างดิน น้ำและอากาศ ก่อนจะหดท่อกลับและเริ่มไต่ระดับกลับขึ้นมาหายานแม่ของเรา ภารกิจแรกเสร็จสิ้นลงแล้ว ทาวและเพื่อนร่วมงานอีกสองคนกลับมานั่งที่โต๊ะ ภาพบนผนังเปลี่ยนไป ผมรู้ได้ทันทีว่าเรากำลังจะเดินทางต่อ ทุกคนกลับเข้าประจำที่ และผมสังเกตเห็นว่าพวกเขาถูกยึดติดกับที่นั่งด้วยสนามพลัง ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของยานลำนี้นั่นเอง ยานของเราเคลื่อนที่อีกครั้ง ผ่านม่านหมอกสีแดงของดาวดวงนี้ เราบินสำรวจไปเรื่อยๆ ผ่านพื้นที่คล้ายทะเลทราย เห็นร่องรอยของสิ่งที่ดูเหมือนคลองที่ถูกสร้างขึ้น ผ่านเมืองที่ดูเหมือนยังคงไม่บุบสลาย ก่อนที่ภาพจะตัดไป และยานก็เพิ่มความเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วก็เกิดเสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกัน ยานชะลอความเร็วลงทันที จอบนผนังเปิดขึ้นอีกครั้ง แสดงภาพของทะเลสาบแห่งหนึ่งในระยะประชิด เราหยุดนิ่ง เหนือโขดหินริมทะเลสาบ มีสิ่งปลูกสร้างทรงลูกบาศก์ตั้งอยู่ มันคือที่อยู่อาศัย และยานสำรวจของเราก็เริ่มปฏิบัติการอีกครั้ง กล้องซูมระยะภาพไปยังชายหาด และสิ่งที่ปรากฏบนจอทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ที่นั่นมีกลุ่มมนุษย์ที่ดูคล้ายกับคนบนโลกของเรามาก ภาพซูมไปที่ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีผิวสีน้ำตาล ผมยาวสีดำขลับ แต่เมื่อมองดูคนอื่นในกลุ่ม ผมก็เห็นความจริงอันน่าสลด มากกว่าครึ่งหนึ่งของพวกเขามีร่างกายที่ผิดรูป หรือถูกกัดกินด้วยสิ่งที่ดูเหมือนโรคประหลาดร้ายแรง พวกเขามองมาที่ยานสำรวจของเรา โบกมือ ท่าทางของพวกเขาดูร้อนรน ผู้คนอีกมากมายเริ่มออกมาจากบ้านทรงลูกบาศก์เหล่านั้น บ้านของพวกเขาดูคล้ายบังเกอร์ในสงครามโลก ยกตัวจากพื้นดินประมาณ1 เมตร และมีปล่องไฟหนาๆสำหรับระบายอากาศ แต่โดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับอย่างรุนแรง ร่างทิพย์ของผมเคลื่อนที่ผ่านฉากกั้นต่างๆ กลับมายังห้องที่ร่างของผมนอนอยู่ และทันใดนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท ผมกลับเข้าร่างแล้ว ความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงด้วยตะกั่วแผ่ซ่านไปทั่วแขนขา ผมขยับตัวไม่ได้เลย ผมกลายเป็นอัมพาต ความตื่นตระหนกเริ่มเกาะกุมหัวใจ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด แสงสีฟ้าอมเขียวอันสงบก็ค่อยสว่างขึ้นในห้อง ทาวเดินเข้ามาในชุดที่ต่างไปจากเดิม ฉันขอโทษที่ทำให้เธอต้องรอนะ มิเชล เธอกล่าว ผมพยายามจะบอกเธอว่าผมขยับตัวไม่ได้ แต่เธอก็ยิ้มและวางมือของเธอลงข้างๆมือของผม ทันใดนั้นผมก็เป็นอิสระ เธออธิบายว่ามันคือระบบความปลอดภัยที่จะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อยานเข้าสู่พื้นที่อันตราย และจะปลดล็อกเองเมื่ออันตรายผ่านพ้น จากนั้นเธอก็ขอให้ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมเข้าไปในห้องเล็กและพบชุดสูทที่พอดีตัวอย่างน่าแปลกใจ ทั้งที่ผมตัวเล็กกว่าเธอมาก กลับมาอีกครั้ง เธอยื่นแว่นตาขนาดใหญ่มาให้ผมสวมใส่ นั่นคือมาตรการป้องกันสุดท้าย หลังจากผ่านกระบวนการบางอย่าง เราก็กลับมาที่ห้องควบคุมอีกครั้ง ผมได้รับอนุญาตให้นั่งชมภาพบนผนัง ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งกับภารกิจ ภาพบนจอคือผู้คนราว500 คนที่ยืนอยู่บนชายหาด หลายคนมีร่างกายผิดรูป พวกเขาเฝ้ามองยานสำรวจของเรา แต่ไม่มีใครเข้ามาใกล้ กลุ่มชายฉกรรจ์ถือสิ่งที่คล้ายดาบ ยืนจ้องมองสิ่งบางอย่างอยู่ ทาวเดินมายืนข้างๆผม ผมเพิ่งจะได้พินิจความงามบนใบหน้าของเธออย่างเต็มตาเป็นครั้งแรก ดวงตาสีฟ้าม่วง โครงหน้าที่สมบูรณ์แบบ และรอยยิ้มที่เผยให้เห็นฟันที่ขาวราวกับไข่มุก เห็นแล้วสินะว่าเธอรู้วิธีปลดตัวเองออกจากสนามพลังได้แล้ว เธอกล่าว แต่ก่อนที่ผมจะได้ตอบ ก็มีเสียงอุทานดังลั่นขึ้น ผู้คนบนชายหาดต่างวิ่งหนีตายกลับเข้าไปในบ้าน กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ถืออาวุธกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุด มดแดงฝูงหนึ่ง แต่ละตัวมีขนาดเท่ากับวัว วิ่งออกมาจากหลังโขดหิน พวกมันเคลื่อนที่เร็วยิ่งกว่าม้า บุกเข้าโจมตีชายหาด และขณะที่สัตว์ร้ายตัวแรกเริ่มการโจมตี โปรดติดตามตอนต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และเดินร่วมเส้นทางแห่งแสงกับเรา หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเรา ขอให้ทุกท่านเจอทางออกจากโลกมายา และเป็นหนึ่งเดียวกับแสงแห่งสัจธรรม